สวัสดีค่ะ มาต่อนะคะ EP 2 จีกเฉยๆ <laughs> นี่ มีพระเอกนำขบวนใช่ค่ะ พัดยศ พี่ตูถ้าไม่ได้กลับบ้านนี่มาปลูกต้นไม้นี่เลยเนี่ย เนี่ยสวนเราเลยเนี่ย นี่แหละสวนจะปลูกหญ้านี่นะคะ <laughs>
พายกระเป๋า
วันนี้สามช่องกะช่องคุณปู่ช่องน้ำเพชรโดดมาช่องขวัญพาสนุกเลยค่ะ
อันนี้แปลงหญ้าเหรอ
ขอบคุณนะคะ นี่แหละ
นี่นะ
นี่แหละแปลงหญ้าของเรา
โอ้ดูกันท้ายพี่ตูสิ
<laughs> อันท้ายพี่ตู มันท้ายมาเริ่มเทิมมาก เอาเจ้าขับไปข้างหน้า ไป ฝากอันนี้ ไปสองคนเลยไป คนยังไม่อยากขึ้นอีก
นั่นอะไร
ไลฟ์สด อันนี้จะถ่ายคลิป ไปรออยู่วงเวียนเลยหนุ่ม เออเมื่อวานเห็นแต่คนเขาส่งคลิปจับหางช้างมาให้ดูอ่ะโฟด <laughs> ฮะ ช่างยายดำตัว
เขาก็ไม่จับหางอย่างนั้นเลยเหรอ
อ๋อที่ว่ามันหลุดนะบอก
เออนั่นแหละ นี่จะถึงวงเวียนพระครูประกำแล้วนะคะ
ข้างหน้ามันไปวิ่งดักเองทีนี้มันไปเลย ว่าไว้ให้เขาเชือกมันมัดขาไว้
เออทันทีจับไว้แล้วให้เขา
แล้วไอ้เต้วิ่งไปเอาหอก
มันก็กลัวเนาะที่นี่ว่ะ เดี๋ยวถึงนู่นแล้วนะคะเดี๋ยว ถึงวงเวียนพระครูประกำแล้วนะคะโอ้ เจอรถพี่ตู้ ไม่ต้องกลัวมีเพื่อนอยู่ เออก็มีแบบ ตะแคงตะแคงตัวนะคะ ฮะ
ไม่เขาบอกรู้ด้วย
บ่ได้ว่า ทางเจอมึงทางเขานำเวลาเขา
ไม่รู้อยู่
<laughs>
ช้างยังไม่ทันหันเลยเธอเอ้ยฉันจะวิ่งหนีก่อนเธออีก
บ่หันใส่เมื่อกี้เขา
แหมดูอยู่
แต่มันคุณพายเต้คุณปันคุณไปเกิน
เดินมาถึงวงเวียนแล้วค่ะ
สะพานคุณตัว
เสียงรถเล็กน้อย
ธรรมดา แต่ว่ามีเพื่อนก็อุ่นใจเอาตะแคงตะแคง
เพื่อนเขาก็ ถึงเขาจะเสียวนิดหน่อยแต่เขาก็ยังอุ่นใจ
แต่ข้างหน้าก็จะไม่เสียวเท่าไหร่
เขาเคยเจอแต่รถไถสีส้มครับ
เขาไม่เคยเจอรถสีเขียว
รถรถรถดื้อ <laughs> เอ้หัด หัดอาต
หัดพูดหัดูพูด หัดพูด
ตูลูตูลู
เนี่ยค่ะความเสือของแท้ เมื่อกี้เนี่ยค่ะความเสือแท้
<laughs> พี่ตูมาทักทาย ช้าง ที่วงเวียนพระครูประกำนะคะ <laughs> ช้างนิ่งช้างนิ่ง ตูไม่กลัวนะครับ
โบราณนะครับนี่โอ้งานใหญ่มากโหนี่ใหญ่มาก
โอ้โอ้ดูยืนดูยืนมือเขา
ไปทำของเขาเด้อเดี๋ยวเสียง
แต่ปลายเลี้ยวไปหน่อยสงสัยไม่ค่อยได้ตัดนะครับปลายเลี้ยวไปหน่อย
อะ เออ เขาแล้วของหลวงเลย
ของหลวงเนาะแพง
โอ้ขาที่ห้าออกเลยตู ทำไมโชว์พี่นิ่งเหรอ
ทุกเชือกแล้ว
หาที่ห้าไม่เกรงใจใครเลยค่ะ
โอ้โหอาบน้ำมนต์ให้ปูแล้ว
โอ้อาบน้ำให้ปู่ด้วย
เอาเข้ามา สักการะ พระครูประกำหน่อย
ไหว้พระครูประกำนะคะ
ทางโน้นไปทางโน้นโอ้
ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองพี่ตูพี่ขวัญและทีมงานนะคะ
ยเดี๋ยวโดนไฟนะ ทางนี้ก่อนมา
ขอให้พี่ตูเป็นช้างที่เชื่องนิ่งว่านอนสอนง่ายแบบนี้นะคะ พระครูประกำช่วยปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ
สักการะหน่อยได้ลูกเอ้ย สักการะพระครูประกำหน่อยสวัสดีครับสวยๆก่อนเร็ว
ครับตูครับยังตู
ทำเป็นไหมเนาะทำเป็นไหมลูกเอ้ย
เออ
ไหนทำเป็นไหม เอาไหนนั่งลงสวยๆหน่อยนั่งลงสักการะพระครูประกำหน่อย
เออ โอ้ยนั่งได้ไหมตึง
เร็ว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  เร็ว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 
อ่ะนั่งลงนั่งลง โอ้โอ้โอ้ โอ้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 
ใครทำเป็นใครทำได้ลอง
เอ อหมอบกราบสวยๆ
อ้าว
พี่ควา